มันกลายเป็นทางลับ ฟิว มาดูการแสดงกัน ฉันระมัดระวังทุกอย่างแต่ไม่คิดว่าพวกเขาจะวางกับดักในบ้านของฉันจริงๆและพวกเขาจะทำมันถ้าพวกเขาต้องการทำให้ฉันตกใจ คาดว่าป้าไปและคนอื่นๆภายนอกถูกล่อออกไปหรือหมดสติ อาไปอยู่ยังอยู่ที่นั่น ถ้าอย่างนั้นก็ลุยเลย ต้องการที่จะบันทึกสาวน้อยของคุณ เนนชาไม่ใช่เนนชาตายนี่ฮีฮีหนิงเอ๋อเธอคือหนิงเอ๋อเธอคืออดีตเจ้าหญิงฮีฮีที่ถูกส่งไปเมื่อเธออายุ10 ขวบไม่ใช่หรือ คุณเป็นหรือเปล่า ทำไมคุณถึงทำกับหนิงเอ๋อแบบนี้หนิงเอ๋ออายุเพียง10 ปีอายุเพียง10 ปีเท่านั้นหนิงเอ๋อไม่ใช่เรื่องของพี่สี่ จักรพรรดิเทชูต้องการให้ครอบครัวของเราแต่งงานกับฮีฮีมาโดยตลอดแล้วประเพณีของฮีฮีแตกต่างจากประเพณีของสัตว์อย่างไร มันไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนอับอายอย่างรุนแรงเท่านั้นแต่ยังป้องกันไม่ให้ลูกสาวของฉันจากซีเหลียงถูกยึดครองศักดิ์ศรีอันบริสุทธิ์ของเธอโดยคนป่าเถื่อน พวกเราตระกูลซีเหลียงถูกดูถูกเช่นนี้ได้อย่างไรมันคงจะแย่กว่าสำหรับเราถ้าร่างกายลูกสาวของเราแตกสลาย ฉันเอง ไม่เธอมีเงาเธอไม่ใช่ผี ทำไมคุณไม่มาที่นี่เพื่อหาฉันญาติที่ดีของฉัน ตอนนี้คุณรู้แล้วเพียงทำหน้าที่ของคุณในฐานะลูกสาวของตระกูลซิเลียงและนอนลงบนเตียงเพื่อปกป้องใบหน้าของทุกคนไม่ให้ดูแย่ ดวงอาทิตย์ ช่างไร้ยางอายจริงๆกล้าดียังไงมามองลูกสาวสุดที่รักของคุณซึ่งมีอายุพันปี ตาของฉัน มันไม่ได้รู้สึกดีเท่ากับดวงตาของชายชราหลี่สร้างซูเมื่อเขาเหยียบมัน ลูกสาวที่รักของฉันคือใครไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันแน่นอนฉันไม่มีพ่อแบบนี้ อาจารย์อายุพันปี คุณเป็นยังไงบ้าง หมอกต้องการขอให้คุณแฟนวังผิวหนังมนุษย์5 คนและลูกพี่ลูกน้องของฉันจะจัดหาวัสดุให้ คุณชิโตเซะฉันได้ยินมาว่ามีคนที่อยู่ภายใต้คำสั่งของคุณเก่งในการถลกหนังคนเพื่อสร้างแฟนๆว่ากันว่าผิวหนังของมนุษย์ที่ถูกถลกหนังทั้งเป็นนั้นบอบบางมากถ้าใช้วิธีการสักเจาะเม็ดสีลงไปก็จะไม่เป็นไร สีของพัดหนังมนุษย์จะยังคงสดใสเหมือนใหม่เป็นเวลานานฉันสงสัยว่าชิโตเซะจะสนใจที่จะลองดูไหม เทนเซ็นแอนิเมชัน นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจ แค่ฉันยังไม่ชอบลูกสาวสุดที่รักที่แต่งตัวแบบนี้ให้ผู้ชายคนอื่นดูตามใจชอบ มีทำไมคุณไม่ทำตามที่ผู้หญิงของคุณพูด Xiliang Mo คุณสมรู้ร่วมคิดกับผู้ทรยศของพรรคขันทีและหันดาบใส่ญาติของคุณเองมันไร้ยางอายมาก คุณกำลังทรยศต่อบรรพบุรุษของคุณและแม้แต่บรรพบุรุษของตระกูลซีแลงก็ไม่ยอมปล่อยคุณไป ถ้าชนเผ่าซีเหลียงที่เสื่อมทรามและเสื่อมทรามนี้เป็นบรรพบุรุษของฉัน แล้วถ้าฉันล้มล้างมันล่ะ ในโลกนี้สิ่งที่น่าเสียใจที่สุดไม่ใช่ได้รับอันตรายจากโลกภายนอกแต่เป็นการทรยศจากคนที่คุณรักอย่างสุดซึ้ง หากสาวๆเหล่านั้นที่เสียชีวิตอย่างไร้ประโยชน์เห็นคุณจบลงแบบนี้พวกเขาก็จะได้พักผ่อนอย่างสงบ สาวน้อยออกไปเพลิดเพลินกับดวงจันทร์กันเถอะการฟังสิ่งเหล่านี้ตะโกนตลอดเวลาจะทำลายความเพลิดเพลินของคุณ กลัว สาวเหม็นอยากโยนฉันให้ตายเหรอ มีอะไรผิดปกติกับคุณหรือเปล่ามีใครยืนอยู่บนยอดไม้มองพระจันทร์บ้างไหม อย่างน้อยก็หยิบกิ่งไม้ขึ้นมายืน เมื่อขึ้นมาเท่านั้นจึงจะสามารถมองเห็นวิวภูเขาแบบพาโนรามาได้ ฉันเพิ่งลอกผิวคนเหมือนเมล็ดแตงโมแต่ฉันไม่เห็นคุณกลัว อะไรนะคุณกลัวความสูงเหรอ ดึง ชู ชู อาจารย์ชิโตเซลมที่นี่แรงมากคงจะแย่ถ้าพัดหน้าสวยของคุณไป ลงไปกันเถอะโอเค เอาออกไป เขย่า โม ขณะเดียวกันก็มีทหารรักษาการเฝ้าอยู่ใต้ต้นไม้ อาจารย์ทิ้งขยะก็ผิด ไม่วันนี้ฉันอยากชมพระจันทร์ นางสาว เยี่ยมมากคุณสบายดีฉันผิดเองที่ทำให้คุณหมดสติ หากมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณทาสคนนี้จะไม่สามารถอยู่รอดได้ ฉันไร้ประโยชน์และถูกพวกหัวขโมยล่อไปทิ้งผู้หญิงคนโตไว้ตามลำพังและทำอะไรไม่ถูก ฉันสบายดีแล้วคนอื่นๆล่ะ เพื่อปกป้องคนอื่นๆใน Broken Jade Pavilion คุณทิ้งทหารส่วนใหญ่ไว้ในคฤหาสน์คนที่เราพามาไม่เหมาะกับตระกูลซีเหลียง โจรเหล่านั้นออกแบบมาเพื่อล่อฉันออกไปและฉันก็ทิ้งยามคนอื่นไว้เฝ้าประตูของหญิงคนโตแต่พวกเขาทั้งหมดถูกสังหารโดยคนที่ตระกูลซีเลียงส่งมา10 คนเสียชีวิต คุณเฉียนซูโม่อยากรู้คุณรู้แล้วเกี่ยวกับเรื่องสกปรกเกี่ยวกับตระกูลซีเหลียงและคาดหวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโมเอ๋อคืนนี้หรือไม่ หากคุณเตือนฉันตั้งแต่เนิ่นๆยามของฉันจะไม่ตายอย่างเปล่าประโยชน์ในวันนี้คุณ ทำไมฉันถึงช่วยคุณช่วยชีวิตผู้คน คุณคิดว่าคุณเป็นใคร ยังไงก็ตามฉันเป็นใคร ฉันเป็นเพียงตัวหมากรุกในมือของเขาฉันถูกพาไปเพราะสามแต้มและสีของอาจารย์ สิ่งที่อาจารย์เฉียนโตสอนฉันก็คือลูกสาวของฉันเองที่ก้าวข้ามขอบเขตของเธอ โมเอ๋อเจ้าโหดร้ายกว่าแม่ของเจ้ามากซึ่งก็ดีแต่ยังไม่เพียงพอ พวกเขาเป็นเพียงผู้พิทักษ์รอให้คุณเรียนรู้ที่จะโหดร้ายกับตัวเอง มีเพียงการใช้คนที่มีอยู่รอบตัวคุณและก้าวไปบนถนนนองเลือดที่เพื่อนสนิทของคุณปูไว้เท่านั้นคุณจึงจะไปถึงจุดสูงสุดได้ ไม่ฉันจะไม่เป็นเหมือนคุณไม่รู้ความรู้สึกอยู่คนเดียวและกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่รู้วิธีฆ่าเท่านั้น อย่าปล่อยให้ฉันทำให้คุณผิดหวัง ไม่ ทิวทัศน์ที่จุดสูงสุดที่ฉันเหยียบเลือดของผู้เป็นที่รักนั้นไม่มีอะไรนอกจากความมืดและความหนาวเย็นไม่รู้จบและฉันไม่ต้องการมัน มาเด็กดีมาบอกหน่อยว่าอยากทำอะไรต่อไป โมเอ๋อเป็นคนที่ตอบแทนความเมตตาและแก้แค้น ในช่วง100 ปีที่ผ่านมาตระกูล Xiliang ได้ทำลายความไร้เดียงสาและความหวังของผู้คนมากมาย ให้โมเออเผาบาปทั้งหมดที่นี่ด้วยมือของเธอเอง โห ไฟนี้ในฐานะเปลวไฟดวงดาวที่เผาผลาญความมืดและความเสื่อมโทรมของตระกูล Xiliang ออกไปวันหนึ่งจะทำให้เกิดไฟทุ่งหญ้า ดับไฟเร็วเข้า หมดแล้วหมดเลย เกิดอะไรขึ้น ไอสารเลวพวกนั้นให้พวกเขาสอนบทเรียน Xiliang Mo พวกเขาจำเป็นต้องจุดไฟเผาบ้านไหม ไฟไหม้บ้านโดยรอบทั้งหมดทำให้ฉันโกรธมาก หญิงชรา พบศพ3 ศพในบ้าน คุณทำอะไรอยู่รีบร้อน ศพเป็นเพียงศพเพียงส่งคนไปแจ้งดู จิงกูโอ กีบน้อยของ Xiliang Mo ถูกเผาจริงๆมีอะไรจะแจ้งดูกิงกูโอบ้าง ใช่แล้วไฟนี้จะใหญ่ขนาดนี้ได้อย่างไร โชคดีที่หมอหลงทางโดยบังเอิญเมื่อเธอออกไปพักผ่อนคืนนี้และไม่มีเวลากลับเข้าห้องไม่เช่นนั้นเธอจะถูกไฟคลอกตายในนั้นทันที Xiliang Mo คุณอยู่ที่นี่ หญิงชราทั้ง4 คนนั้น นั่นก็คือลุงเอ๋อและคนอื่นๆหญิงชรา คุณไม่เจ๋ง สัตว์ร้ายชั่วร้าย ชั่วร้าย เอาลูกชายของฉันไปจริงๆเมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์ร้ายที่ไม่มีมโนธรรมและไม่คำนึงถึงจริยธรรมของมนุษย์หมอก็ไม่สมควรได้รับชื่อเสียงเช่นนี้ แต่โม่เอ๋อแปลกใจเพิ่งออกไปพักผ่อน ทำไมลูกพี่ลูกน้องของฉันและคนอื่นๆมาที่ห้องของฉันกลางดึกแล้วเกิดไฟไหม้และถูกไฟคลอกตาย เจ้าหญิงตกใจมากจึงควรพักผ่อนแต่เช้า ส่วนเรื่องอื่นๆก็ฝากไว้เป็นหน้าที่ของข้านะเจ้าหญิง เห็นได้ชัดว่าเจ้าหญิงเป็นผู้จุดไฟเองและสาเหตุการตายของลุงคนที่สองและคนอื่นๆก็แปลก หากเราสอบสวนคดีนี้ต่อไปจะไม่มีใครได้รับความช่วยเหลือใดๆ ไปอยู่กลับกันเถอะ ครอบครัวนี้ถูกไฟไหม้และฉันกลัวว่าจะไม่สามารถเลี้ยงรับรองเจ้าหญิงของฉันได้ เพียงขายหน้านี้ให้กับนางชาววันนี้ พระราชกฤษฎีกาของจักรพรรดิมาถึง ซิลิงโมเจ้าหญิงเจนมินและซิลิงวูลูกสาวที่ถูกต้องตามกฎหมายของตระกูลซิลิงยอมรับคำสั่งนี้